สวัสดีครับนักเรียน ครับวันนี้เรามาเรียนงานเชื่อมไฟฟ้านะครับเราต่อจากครั้งที่แล้วนะครับเราได้ลองได้สัมผัส ได้การอาร์คว่าเป็นแบบไหนยังไงแล้วก็การใช้เครื่องมืออุปกรณ์ได้ถูกต้องแล้วก็ปลอดภัยนะครับวันนี้เราได้ชิ้นงานใหม่นะครูให้ชิ้นงานใหม่นะคนละชิ้นนะครับวันนี้ก็คือวัตถุประสงค์นะครับก็คือ เราอาร์ค ตลอดทั้งแนว นะครับว่า เป็นแบบไหนยังไง นะครับแล้วก็มี การต่อ ลวดเชื่อม นะครับให้เรารู้กันว่า เทคนิควิธีการต่อลวดเชื่อมเป็นแบบไหนยังไงบ้าง นะครับวันนี้ หนึ่งนะลองอาร์คยาว ต่อลวดเชื่อม การสายลวดเชื่อมนะครับแล้วก็ห้าองค์ประกอบที่เราได้ เรียนกันในห้องในทฤษฎีนะครับก็คือในบนกระดานนะที่อยู่ในห้องกันโอเคนะครับก็เปิดเครื่องเตรียมอะไรเรียบร้อยก่อนนะครับโอเคนะครับครูได้ให้เพื่อนจัดการเรียบร้อยแล้วโอเคนะครับก็ ก็เรามาดูนะ เรากลัวว่าจะจะเชื่อมไม่ตรงนะก็หา หาอะไรขีดตรงนี้ก่อน ให้เป็นเป็นแนวเป็นเส้นก่อน นะครับหรือ หรือเอาหางหรือหรือปลายลวดเชื่อมเนี้ย ขีดตรงนี้ก่อน นะครับ โอเคนะ เราจะเห็นแนว เป็นแนวพอเป็นแนว ห้ามเอาหมึกเอาปากกาห้ามอะไรทั้งสิ้นนะครับเอาเหล็กขูด ขีดให้เป็นแนวตรงนี้ก็พอเห็นไหม วาวๆเห็นไหมครับเห็นไหมครับโอเคนะแค่นี้ก่อน นะครับเราใหม่ๆนะเรากลัวว่ามันจะมันจะไม่ตรงนะครับเรียบร้อยแล้ว ก็เอาลูกเชื่อมมาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ครีม ครีมคีบลวดนะครับก็เป็นไวเลยนะครับก็ลักษณะแบบนี้ นะพร้อมที่จะมาทำการเชื่อมตรงนี้ ให้เอียงแบบนี้นะให้ให้โน้มแบบนี้นะครับ แบบนี้ที่ครูเห็นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วผิดนะครับอย่างเงี้ยผิดนะ อาอย่างเงี้ยผิดนะครับ ให้มันขนานกับ เส้นตรงนี้ เข้าใจปะแล้วก็เคลื่อนเคลื่อนตัวลงแล้วก็ค่อยเคลื่อนอย่างนี้ อันนี้ถูกต้อง สัปดาห์แล้วอย่างเงี้ยผิดไม่เอา ผิดนะ อย่างนี้ให้มันขนานให้มันได้ฉาก แล้วก็ค่อยเคลื่อนค่อยๆเคลื่อนลงค่อยๆเคลื่อนลงขึ้นลงขึ้นลง โอเคไหมครับเอาดูดูนะอ้าวดู ลองโต๊ะก่อนหน้ากากปิดขอไป ขอไป หักไป อาร์คไปบริเวณตรงตรงแนวเชื่อมที่เราขีดนะครับอยู่ที่ก่อนแล้วเคลื่อนมา เคลื่อนมาเลื่อนมา เลื่อนมา ค่อยเลื่อนมา ตรงแนว ความโตประมาณนี้นะครับสองเท่าความโตแล้วค่อยเคลื่อน เคลื่อนในทิศทางที่เราต้องการ เคลื่อนมาระยะให้ได้นะครับ เคลื่อนมา เคลื่อนมา ใครอันนี้ครูแบบเฉยๆก่อนนะครับเดี๋ยวครูจะสาย ให้ดู ว่าเป็นแบบไหนอันนี้เคลื่อนมา เคลื่อนมาเรื่อยเคลื่อนมาเรื่อย สมมุติว่าลวดหมด ยกก่อน นะสมมุติว่าครู ยกตัวอย่างสมมุติว่าลวดหมด นะหมดเส้นแล้วแต่เราเชื่อมยังไม่จบ นะครับครูก็ ทำการมา ทำความสะอาดหรือเคาะตรงปลายนี้ก่อน นะปลายปลายให้เห็นให้เห็นให้เห็นตรงนี้ก่อน ให้เห็นตรงนี้ก่อน ให้เห็นเนื้อเนื้อโลหะตรงนี้ก่อน เข้าใจไหมครับ ถึงทำการเชื่อมต่อให้จบให้สุด ให้สุดก็คือหมายความว่า ให้สุดนะครับวิธีการต่อ เราจะอาร์ค ตรงนี้ไปเลยไม่ได้ เราต้องอาร์คบนบนตรงนี้ตรงปลายตรงนี้ เข้าใจไหมครับ อาร์ค อาร์คปุ๊บเคลื่อนมาซ้ายขวาซ้ายขวา นะแล้วก็ไปให้จบแนว โอเคนะครับเอาดูนะเอาดูใหม่นะ ดูนะครับดูครูนะ อาร์คอาร์คลองกระโต๊ะก่อน ลองไปแล้วมาเติมตรงปลาย ค่อยเคลื่อนมาซ้ายขวา ซ้ายขวา เคลื่อนมาเคลื่อนมาเรื่อยเรื่อยเรื่อย จนจบแนวหรือสุดที่งานแล้วก็ยก แล้วก็ยกขึ้นมานะครับ แล้วก็ ร้อนแดง ดำสีส้มดำ แล้วก็เราก็มาทำการ หยิบแล้วก็มาทำการเคาะตรงนี้ แล้วก็มาทำการ แปรงขัด มันก็ จะเป็นแนวสีลุงนี่ไม่ใช่ไม่ต้องตกใจนะครับก็คือเกิดการเย็นตัวที่คนรู้อุณหภูมิกัน ขัดไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยมันก็เป็นปกติ ขัดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ปกตินะครับอันนี้ นะ เข้าไปทำความสะอาดไปอย่างนี้ อันนี้ถือว่าถูกต้องได้นะครับถูกต้องสวย ให้มีแนวละเอียดยาวตลอดทั้งแนวเนี่ยถือว่าโอเคมีการหลอมละลายมีการซึมลึกถือว่าโอเค ได้ นะครับ ได้แนวนี้แล้วแนวที่สอง ก็ห่างจากจากแนวนี้ห่างจากแนวหนึ่งนะครับ ประมาณสักห้ามิลตรงนี้เราก็อาร์คยาวมา เข้าใจไหมครับเอาดูดูเดี๋ยวครูอาร์คให้ดู แล้วก็ อาร์คไป แล้วก็ดูดูหน้ากากปิด ตั้งท่าให้ได้ก่อนนะครับ ขอไป ขอไป แล้วก็มาอาร์คที่สอง อันนี้ครูไม่ขีดนะครับ นะครู ลองเลยอาร์คปึ๊บลองสายลองสายดู ระยะห่าง ความเร็ว การเคลื่อนที่ต้องสม่ำเสมอ แล้วก็มุม อาร์คไปอาร์คไปเรื่อยเรื่อย มุมไม่ได้นะครับสี่สิบห้าถึงหกสิบห้า เลื่อนมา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  แล้วก็ ลองสายก็ได้นะครับแล้วก็ลองยกก่อนสมมุติว่าหมด นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ สมมุติว่า หมดครูก็เอาใหม่ นะครับ ก็มาทำการ เคาะตรงนี้ก่อน ตรงปลายตรงเนี้ยตรงปลายตรงนี้ก่อน เคาะออกก่อน ให้เห็นปลายตรงนี้เข้าใจปะ ปลายอย่างนี้ก่อนแล้วก็มาอาร์คยาวต่อไป นะครับยาวต่อไปให้จบ เอาดูอาร์คไปแล้วก็ลอง อาร์คไปค่อยๆเลื่อน
ไอ้เหี้ยกูตกใจมึงที่ผ่านเลยไอ้เหี้ย
ค่อยเลื่อนมาค่อยเลื่อนมา เลื่อนมาเลื่อนมา แล้วก็
ปื๊ดปื๊ดปื๊ด
ยก ตรงนี้ นะครับ ยาว ยาวไปจนจบ อันนี้ถือว่า ถูกต้อง นะครับนี่ถือว่าโอเคแล้วก็ไปจุ่มน้ำก็ได้นะจุ่มน้ำก็ได้ นะครับ ยิ่งละเอียดเท่าไหร่ยิ่งดี แบบนี้นะครับระวังนะ อันนี้นะครับยิ่งละเอียดเท่าไหร่ยิ่งดี อย่างเงี้ย เห็นเม็ดโลหะเท่าไหร่ยิ่งดีเนี่ย การหลอมละลาย อย่างนี้ยิ่งดีโอเคสวย โอเคไหมครับ ลองอาร์คดู ฝั่งนี้สามารถลองได้ เข้าใจไหมครับ ลองดูว่าถ้าสูงไป เป็นแบบไหน ถ้าต่ำไปเป็นแบบไหนมาดูแบบวิธีผิดนะครับเอามาดู แบบผิดวิธีเดี๋ยวกูเชื่อมตรงนี้นะ หนึ่ง เราเดินไวไปนี่นะตรงนี้นะ เดินไวไปเป็นแบบนี้ครับดูอาร์คลองไป ออกไป เดินไวไปเป็นอย่างนี้ รีบ ไวไปอันนี้เคลื่อนที่ไวมาก ไวเลยกลัวไง กลัวจบกลัวหมดไง
ไวมาก
มันจะไม่หลอมเข้าหาเนื้อ ไม่หลอม ไม่หลอมเลย ไม่ติด อันนี้ใช้ไม่ได้ เข้าใจปะ ถ้าถ้าช้า
ไหนบ่ได้
ถ้าช้า อันนี้นี่ไว เดินไวถ้าช้าไปเป็นแบบนี้ครับมันจะ มันจะคว้างและมันจะเกิดความร้อนเยอะนะครับอาดูถ้าเดิน ช้าไป นะครับอันนี้ ช้าไป มันจะแรง เราจะเดินช้าช้า ช้าแล้วสูงอย่างเงี้ยสูงไม่ดี อย่างเงี้ยไม่ดี ไม่ดี สูงมันก็จะดับดับติดติดดับดับ เงี้ยสูงมันก็จะติดติดดับดับ ไม่ดีอย่างนี้ไม่ดี เนี่ยไม่ดีติดติดดับดับสูงด้วยช้าด้วย นะติดติดดับดับ นะจนจนจบนะครับไม่ดี เข้าใจไหม เวลาเคาะ เวลาทำความสะอาดมันจะอย่างเงี้ยให้ให้เย็นก่อนนะครับ เนี้ยมันไม่ดี นะครับ มันต้องมีความสูงแบบนี้ อย่างนี้นะต้องมีความสูงให้มีความสูงหน่อย นะครับเอาดู ที่ถูกต้องนะครับมาดู เดี๋ยวเชื่อมตรงนี้นะถูกต้อง ดูไงดูอาร์คไป ตั้งท่าดี อาร์คไป ค่อยๆเคลื่อน บิดมุมมา แบบนี้นะครับสวยอย่างเงี้ยค่อยเคลื่อน จะสายก็ได้หรือไม่สายก็ได้เราไม่สายเพราะเรามือมันสั่นอยู่แล้ว เนี่ย ไม่ต้องสายไม่ต้องสายของเรามือมันบังคับของมันน้ำลงหาอยู่แล้ว ถ้าครัวคือมันต้องสาย นะต้องสายไปด้วยเพราะว่า เพราะว่าการสายมันก็เป็นผลดีถ้าเรามีการต่อลวดเชื่อมโทษทีต่อชิ้นงานเนี่ยนะมันจะซึมลึกเข้าไป ดูนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยสวย อย่างเงี้ยสวยยาวเม็ดละเอียดมีการหลอมละลายอย่างเงี้ยสวย โอเคไหมครับ
อันนี้ถ่ายเหรอ
ของครูไม่ไม่ต้องไม่ไม่ไม่ได้สาย เดินยาวไปเลย วิธีการสายมีอยู่หลายแบบนะสายแบบวงกลมอย่างนี้ก็ได้ สายแบบซิกแซกอย่างนี้ก็ได้ เข้าใจไหมครับหรือว่าสายแบบแบบเลขแปดก็ได้ นะครับ ดังนั้น ให้เราลองฝึกลองทำดู ลองลองลองที่เราเห็นเนี่ยที่ครูสาธิตได้ดูเนี่ยเอาไปใช้ดูว่าเป็นแบบไหนยังไง โอเคไหมครับ
ครับ
ลองฝึกลองทำดูนะครับทุกคน โอเคครับขอบคุณมากครับ